สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดที่เก่าพี่น้องนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปงานดองเงินเงินคาดองแบบจัดแบบน้อยเนาะพี่น้องแบบเรียบง่ายหลังจากสถานการณ์พยาธิโควิดแน่เนาะพี่น้องอันเขาเจ้าก็บ่ให้มีการร่วมคนที่ว่าหลายเกินไปเนาะถ้าเพราะอยากจัดงานดองยามนี้ก็อดไว้ก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาจะจัดไงบ่ได้เนาะมีแต่อันผู้เฒ่าผู้แก่ญาติพี่น้องน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องวันนี้ก็เงินเงินคาดองอยู่บ้านคำหลวงเนาะน้องลูกดาบ่าวเนาะพอเพิ่นน่ะเป็นน้องซุมเมเหลืองเมเลิศเนาะพี่น้องดีมกับสิไปก็ซุมเมเลิศเมเหลืองซุมหน้าสาวซุมสาวอ่อนสาวอิงอิงทุกอย่างแน่สาวอิงน่ะอืมแล้วพี่น้องเฮาก็สิไปกันเลยเนาะบ่พ่วงสายหลามเด้อแมวก็ไปเนาะ <laughs> ส่งผมมานะพี่น้องอย่าครัวมาอย่าเลี้ยงนะพี่น้องเนาะไม่เลี้ยงเลย
สบายดีเด้อพี่น้องมันสิไปอัน โอ้มีงาน มีงานเกิดขึ้นเด้อวันนี้
งานเกิดเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อพี่น้อง
ออกแล้วทางเขาออกแล้วพี่น้อง
จ้ะ
เด้
สบายดีพี่น้อง
น้องอ่อนมาในชุดสีสีเขียวอ่อนสีเขียวมิ้นท์ว่ะ
เหลียวมรกต
สะอ่อนเพิ่นกำลังสบายดีพี่น้อง
อันนี้เสียงของอันเสียงของสีหน่อยก็จะสีขาวเป็นหัวเพื่อน
สีสะอ่อนมาในสีเขียวมรกตเด้อพี่น้อง
ล้วนพักเพื่อนไม่ได้
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนน่ะบ่าวแล้วเนาะอยู่ที่บ้านดงคำหลวงนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เฮือนเป็นน้องชายของแม่เลี้ยงลูกของน้องชายก็คือเป็นแนะนำน้องดีเนาะแต่ว่าเพิ่นเกิดก่อนเดียว เกิดแบบเรียนดีประมาณปีหนึ่งแต่หน่อยกับเคยไปอยู่นำแม่เลี้ยงคือการแม่เลี้ยงก็เลี้ยงสะอ่อนกับแม่เลี้ยงก็เลี้ยงเนาะ <laughs> เป็นเรื่องยำเขาให้กินเลยพี่น้อง
เขียวเลยแมงก็มีเลี้ยง
เดี๋ยวเรื่องแม่ก็แม่เลี้ยงเนาะแต่สิพาเลาะเนาะ
ทางสายทางแดงเขาไปนะพี่น้องมันเป็นบ้านอีกโซนสะอาดเป็นบ้านเขาไปเขาไปอ่ะพี่น้อง
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบริเวณเฮือนน่ะบ่าวดีเนาะเดี๋ยวดีสิพาเลาะเบิ่งต้นบักมี่เนาะพี่น้องบักมี่ก็คือบักขนุนนี่เนาะพี่น้องบักมี่นางในขางเฮือนเพิ่นเนาะก่อนเฮาสิพาไปเบิ่งดองอันนี้บักมี่เนาะพี่น้องมันก็เป็นหมากดกอยู่ด้าบักมี่นางเนาะเพราะว่ายามนี้หนาบักมี่เนาะมีหมากมีนาง แถวลุมก็มีเนาะพี่น้องนี่ ตามันสิแบบกินแซ่บด้วยพี่น้องมีนังนะบักมีมาผายมันสิเละๆอันนี้เอิ้นว่าห้ำหมักมีเนาะพี่น้องบ่แม่นเว้าคำหยาบเนาะเขาจะพาเอิ้นห้ำหมักมีกินกับเจียวปลาแดกแซ่บๆนะ นี่ก็สิเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ซุมแม่ยายเหลืองเนาะ กินข้าวก่อนพี่น้องก่อนเฮาเพราะว่า บ้านเมียเพิ่นน่ะอยู่บ้านศอกว่างเนาะที่สิเอานะอันนี้ตอนนี้เฮายังอยู่บ้านคำหลวงอยู่เนาะพี่น้อง ส่วนว่าสิไปเบิ่งงานผูกแขนอีหยังก็อยู่ที่บ้านศอกว่างเฮาก็กินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะลาบปลาต้มปลาเนาะ สิฟ้าอยู่บ่ปะละ
เด้อพี่น้องก้อยปลาก้อยสดบ่
ก้อยสดบ่แม่
อืมก้อย
ก้อยหรือลาบ
ค่ะ
ลาบ ลาบสดเด้อ
มาลงมาพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวกินข้าว
อยู่เพื่อน สาวอยู่สว่างพี่น้อง
ไม่น้อยแหนเนาะไม่น้อยกำลังหิวข้าว
ว่าอะไรกินข้อแห้ง
ไม่เรื่องหิวได้เพิ่นสิได้เพิ่นสิได้ร้านไฟ ไม่เลือดยิ้ม
เนี่ยแหละ
ตอนนี้กำลัง ฮอดเทือนเจ้าสาวนะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ จะอ่อนแค่ปลา
อันนี้
แค่ปลา
ก่อยเด้อพี่น้องเขาจะก่อยแล้วก็จะเอาเอากระดูกมันมาถอดนะกับหัวมัน เออ เขาเอิ้นยังก่อนลาบสดแบบ ลาบสดแล้วก็มีลาบแห้ง
ลาบหมู
ลาบหมูอ่ะ มีลาบหมูแล้วก็มีทอดปลาแล้วมีแกง แกงนี่น่ะ
แกงผัก
สาธุเด้อเทวเทวดาจงมาเป็นมาสักขีสุญญาติสักขีสุญญาแต่ตานาเตธรรมะสีสัพพโลกโลกา หัวหน้าเจ้ามาจำเริญสีสมบัติต่อเท่าตาบต่อเท่าถึงตัวสีน้ำเออคนทุกเจ้าจะได้ไปกินน้องกระหอบแดดออกเจ้าจะได้ไป เนื้อหัวหัวหัวควาย แม่เจ้าคนขวยกับทะเลเจ้า
เบิดสองคน แต่เบิดสองเบิดสองมือ
สองมือแม่คืนสองมือ เออ
โอ้ พอจ้ะ เออนะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาเด้อสีสีสีสิทธิมือนี่แม่นมือดีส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 ิทธิมือนี่แม่นมือขึ้นขอให้ซุ่มเจ้าขึ้นปานน้ำไหลมาขอให้ซุ่มเจ้าขึ้นปานนางสีดาขึ้นนางแทนนางแย่งแวนส้มหูบยองเงาสมสะเราเอ้ยให้ซุ่มเจ้างามจนบ่หูเถาน้ำเหล่าจอกนี่จะให้ไผวิทย์ไผกาบ่เวทจะให้ไผพ่ายไผกาบ่พ่ายคอยจึงได้ดอกไม้เงินดอกไม้คำนำมาพายนำเหล่าน้ำเหล่าอันนี้ขั้นตกลงดินขอให้แม่ธรณีมาค้ำเจ้าเด้อขั้นว่าตกลงน้ำขอให้พญานาคมาค้ำเจ้าเด้อ <coughs> ขั้นว่าตกเมื่อภูผาก็เออเอาเอาเรา
นางผลิตของเขา
ลองปากลองปากกินเท่ากันกินเขาเออกินลูกกินกิน
กินกับเหล้ามา
กินลูกเออให้โตกินไข่ก็กินแกเราลงป้อนไข่ข้าขวัญลูกเอ้ย
กินไข่ก่อนนะ อ่ะ
เออไอ้กินมาเออกิน
จักแล้ว ก่อนนะดาบ่จ้ะ
อาแต่ลูกอ่ะลูกอ่ะเออเอาเอออันนี้เลยเพิ่นว่าให้ป้อนไข่ผ้าควันอันนี้อ้าวเออลองเขาลองยังลองครับปัดห่อปัดเคสออกให้แหละ
จ้ะ จะแหละฟอนฟอนได้กันไหน
เออมันจะเป็นพิธีสิริมงคลลูกหลานเอ้ยเออกินไข่ลงเขาลงคอผูกคอต่อแขนบ้านนี่
อ่ะเอาน้ำบ่
เออ
ได้น้ำ
กินเหล้าแล้วก็ลองลงเลย
<laughs>
สั่งโอ้ยน้ำยังก็น้ำเหล้าอ่าใส่ไก่ตัวลงมา
ฮะ เบิ่งข้างไกลอ่ะ
บ่เดี๋ยว
ท่านละหอด
อ่า
เบิ่งอยู่อ่ะ
เอาจกเข่าใส่จกเข่าใส่เฮ้ยจกเข่าใส่
ไอ้ไร
มาพอผูกแขนให้เอออ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกทุกข์ก็เจ็บก็ไข้ก็ก็ยาโลกาก็วันก็ปีก็เดือนนี่สามมือนี่วันนี้หนึ่งสองสามสี่เด้ออ่ะเด้อเด้อสีสีสีพายอันนี้แม่นของฝ่ายพายยังแทนความแค้นมากพออยากเอาเป็นลูกของพญาผู้กำซ้ายขอให้ความเจ้าเข้ามาผู้กำขวาขอให้เจ้าเข้ามาสู่ให้เจ้าเป็นครูเทียมสองให้ปองดองหักคอผูกเอาพอคุณเฮือนให้สีใสปันเดือนบ่มีเมฆให้เจ้าเป็นเอกอยู่ในเมืองคนเจ้าจะได้ก้นอึดอยากทุกสิ่งมากให้มีมาเหลือตามีเสนาดอกเห็นแห่ให้เจ้าสุขยามเจ้าแก่ให้เจ้าลื่นพ่อลื่นแม่คนทั้งหลายให้เจ้าเป็นนายคนทุกทีบบ่ให้เจ้าบกเป็นหาดบ่ให้ขาดเคินหวังมีคอยจะยังให้สมหวังเลยเหตุคือดังพญาเวสสันดรให้คนอ่อนซ่อนลายเรือดากเจ้าจะอึดเจ้าอย่าอยากแนวใดไปทางใดให้เจ้าไปไว้มาคองให้ได้ทองสินถ้ำจมน้ำมันไหวพระเจ้าให้เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสองให้เจ้าได้ถือไม้เฒ่าทองถือกระบอกยอดเพชรเฮ็ดหยังกะสมมุ่งมาดปรารถนาอุอะมูลมะมูลมามหามูลมั่งอายุวันโนสุขังพลังอมัน นมันนี่เด้อลูกเด้อโตจับเมียโตจะไปจับพื้นดูต้องจับหูเอานี่เออโตจับเมียบ่ให้จับพื้นให้จับจังบ่ให้จับสิไกลสิเอ้ยไปไปว่านั่นผู้ท่านไม่ยิ่งให้จับลุมผู้ชายจับถึงอ่าอ่าเด้ออ่าผ่าผ่าแขนผ่าผ่านี่ก็แม่นผ่าพญาอินแปงคนแบงมาแต่เครือเขากาดเอามาผาดแขนเจ้าทั้งสองขอให้สมบัติไรเอออ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวปีขอเจ็บขอไข้ขอขอหยาดโลกาขอวันขอปีขอเดือนนี่ใส่มือนี่วันนี้เด้อปีใหม่เมื่อแต่จะมีแต่ความสุขกายสบายหนึ่งสองสาม มาเยอะเอ้ยแม่สีสีสีฝ่ายอันนี้ก็แม่นฝ่ายของมาพญาอินแปลงแปลงแปลงมาผูกแขนตัวลูกกะเด้อคอยมาผูกแขนตัวอยู่ดีมีแห้งอันสัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะเสนียดจังไรก็ให้หายนี้เด้อปีใหม่เมื่อใดก็ตัวมีแต่ความสุขกายสบายใจให้สร้างลูกปุ๊บขึ้นให้ตัวห่างตัวมีเด้อแอมเด้อจงมีแต่อายุวันนะสุขาอุอะมูลมะมูลมามหามูลมังอายุวันโนสุขังอภามิมันนี่เด้อแม่เด้อ อย่าอย่าเอาไปอย่าเอาไปเพิ่นกูเอาไว้ให้ขึ้นหิ้งเนี่ยกูเห็นว่ากระได
และมีครอบมีครัว
เออกระยาดอก
มีหยังกะ
กระยาดอก
คอยเว้าคอยจากันอดทนอดออมเอากัน หาเงินหาคำก็ให้ได้ให้หามีไปเมื่อหน้า
แต่งค่ายบ่อันนี้แล้วเนาะ
เอา ไปแล้ว
มีหยังกะคอยอดทนอดออมเอากันเด้อคอยเว้าคอย
เอาหงเอ้ย หง
ร่ำรวยมื้อหน้า
หง เอามาเอามาผูกแขนให้หลานมา
อ้าวหาเกิดหาเกินแล้ว
เอ อ
หา
บัดนี้ไปหาเงิน
หาให้ได้เงินคำมา
เด้อเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งเอ้ยแหม่มื้อนี้ก็แม่นมื้อสันวันดีมื้อประกบวันสองมื้อประกอบวันงามอ้ายได้มาผูกคอต่อแขนเอาเจ้าขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเนียดจังไรก็ให้หนี้ไปสามมื้อนี้
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วผู้ใด ลูกผู้เดียวเฮ็ดได้
ตามบทบันทึกการสู่ขอฉบับเลขที่ ศูนย์สี่เจ็ดทับนบลงวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด พวกข้าพเจ้าท้าวผู้ ผู้วันไสยเพชร แม่นละว่าเนาะ
อืม
อายุยี่สิบห้าปีอาชีพชาวนาเชื้อชาติลาวสัญชาติลาวชนเผ่าลาวศาสนาพุทธ
อืมนะพ่อแบบ
และ นาง
ได้แล้ว
กระแตศรีบุญเทืองเนาะอายุยี่สิบสี่ปีอาชีพชาวนาเชื้อชาติลาวสัญชาติลาวชนเผ่าลาวศาสนาพุทธ ได้จดสำมะโนครัวเข้าเลขที่ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ลงวันที่สิบเดือนสิบสอง สองพันสิบแปด ออกให้โดยปกสนคร ปัจจุบันอยู่หน่วยเก้าบ้านซอกวาง นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต ขอถือเป็นเกียรติ ขอถือเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงเฮียนมายังทาน
น่ะ น้อยเอ้ยมาดิไอ้สิเดเมื่อเมืองก็ได้ไปเลย
เพื่อขอจดทะเบียนแต่งดอง
เพศเลย สิเมื่อเวียกแลนเมื่อเวียกเมื่อก่อน
ถ้าได้รับอนุญาตการจดทะเบียนการแต่งดองถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
แค่แม่นจักก็ซ้ำเลยไปแต่เช้าก็มาแล้ว
พวกข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนดังนี้ หนึ่ง ตั้งหน้าสร้างครอบครัวเป็นครอบครัววัฒนธรรมใหม่ ดำรงชีวิตให้ถูกต้องตามกฎกฎหมาย สอง รับประกันความเสมอภาพระหว่างผัวเมีย สองพั พันสิบแปด
นี่ฝ่ายผูกคอแขนเอาไปผูกเขามาแล้ว
อิงตามความมักหักคู่บ่าวสาว
อันนี้พระควันเอาเขาไว้บนหัวบนนอนเด้อลูกเด้อ
ในวันที่เช้าเดือนสิบเอ็ดสองพันสิบเอ็ด
พระขอพระควันเนาะฮอดสามมือ
อยู่ที่เฮือนของท่านบุญมีศรี
สามมือถ้าเจ้าจะเอาไปทีมในไปหัวแก่ห้าว
ศรีบุญเฮือง หน่วยเก้า บ้านซอกวางนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต
ออกเงินทองกองแก้ว กระมากออก
ได้มีความได้มีพิธีสู่ขอบ่าวสาวเพื่อ เอากันเป็นผัวเมียตามฮีตคองประเพณีระหว่างท้าว ภูวันไชยเพชร วันเดือนปีเกิดวันที่สามสิบ
บ่
เดือนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกอาชีพ
อันน้องมันบ่อันนี้นะ
เห็ดนะชาวนาเนาะเชื้อชาติลาว
น้องมันบ่อันนี้ น้องหลายบ่นี่
สัญชาติลาว
นี่น้องมันบ่อันนี้อยากเอออยากให้มันมาโจพระควันเขาบ่นอนหัวอ้ายมัน
ชนเผ่าลาวศาสนาพุทธและนาง
บ่
นี่บ่
กระแตศรีบุญเฮือง
ฮะ
ลูกประเลิศ
ผู้ชายนะนั่งอยู่นี่
ได้ได้ตกลงเป็นเอกภาพดังนี้
อืม
ภายใต้ให้สินสอดค่าดองทั้งเบิดเนาะ ถือว่าสิบห้าล้านกีบ คำนี่บ่มี ถือว่างัวนี่มีหนึ่งโตเนาะ วันนี้ปงมือสู่ขอหรือมือแต่งดองนี่หนึ่งล้านกีบ วันนี้คำบ่มี
ใหญ่เป็นสาวแล้วเว้ยสร้างครอบครัวแหละเขาเห็นมาแต่น้อย
วันนี้ค่าดองยังค้างนี่ถือว่า สิบสี่ล้านเนาะเป็นตัวหนังสือกับสิบสี่ล้านบัดนี้งวดนี่ก็หนึ่งโตถือว่าค้างแม่นบ่ เออ บัดนี้เครื่องบ่อยู่บนนอนนี่ถือว่าหาได้นำกันเนาะอาหารการกินก็นำกัน ทรัพย์เดิมของเจ้าบ่าวนี่ก็บ่มีเนาะมาสู่เมียเนาะ บัดนี้ทรัพย์เดิมของเจ้าสาวก็ถือว่าบ่มีเออถือไปทางที่บ่ถูกต้องเนาะ เออแม่จะได้ถามเอานำสองคู่กรณี
อ้าง
กรณีคือพ่อกับแม่เนาะ หรือว่าชายหนีหญิงหรือว่าทั้งหญิงหนีชายก็ ให้เคลียร์กันเออสองคู่กรณีนั่นแหละ วันนี้ ถ้ามีภายใดภายหนึ่งเนาะหากบ่ปฏิบัติบทบันทึกที่ได้ตกลงกันนี้ แม่ต้องรับผิดชอบต่อหน้ากฎหมายว่าด้วยครอบครัว เกี่ยวกับการทดแทนความเสียหาย
ย่ำให้มันเผ็ดมันเค็มเอาจนปากมันเวอร์ผู้
ป้อนผู้ได้ก่อนน่ะ
ผัวแล้วก่อน
ปวน
อันนี้เป็นซบไก่เลย
เออเป็นแล้วกันนะเป็น
จำจำอัน จำพริก
แต่ข้ามใหญ่ๆว่าซั่น มือกูเป็นตะหยะ
ก็บ่บาดอกสิใหญ่โพดเดี๋ยวเห็นปะ
เอาคำใหญ่ๆเลยมันอยากอยู่นำกันเทิง
มาป้อนพร้อมกันนะวะ
เออแขนขวาป้อนปากอ้ายแขนซ้ายป้อนปากนางเฮ้ยไปเอา
จำบ่สิวะ
เออ
จำพริกว่ะ
ยายช้อนจำมาเจอ
อ่ะ
ป้าจะมาให้เขาก็ได้แท้
พริกหลายโพด
อุ้ยเขาสิให้ละเนาะ
บ่
จับเออเอาเอาน้ำตาลบาดนี่เคี่ยวยำ
กินเลย อืม
แซ่ชนะ
แม่น่ะมาแต่กว่าแล้ว
โอ้ยบอกว่าเอาน้ำบอกว่าให้เอาน้ำมาให้เด้
ได้เฮ็ดได้เด้นี่น่ะ
กำลังป้อนแขกผูกแขนป้อนไข่อยู่
อล้าง
มัน แล้วแล้วข้ามเนี่ยอ่อยข้ามไงแท้เลย เห็นว่ากันเนาะพบกันเขาหิวเขาเที่ยงแล้วโลด
เออเอา
มีพริกมีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็มีไข่เนาะ
ไข่เอาคนละครึ่งแล้วเด้อไข่ฮะ
นึกว่าเอาคนละหน่วย
เอาคนละครึ่งสิเอาคนละหน่วยก็เอาเอาให้เขาคนละหน่วยแล้วแดกคำชิลมปากเขาบอกเอา
บ่ได้ก็
เอา พ่อแหละเอาไข่ฮะพ่อแหละผู้ละค่ำละค่ำก็พ่อแหละ
อืม
ให้เขามาเอาผ้าขาวชุ่มนี่ลงไปล้างไปถ้วยแมงวันก็ไปทอดไปถัก
แต่ก็มีไข่เนาะ
อืม ใช้เขา
เอาแล้วเป็นขอเป็นขวแล้ววันนี้นะ
อืม
อดออมเอากันแล้ววันนี้
เอาการหาเงินหาคำแหละแพงกันลูกเอ้ยเฮ็ดอ่ะ
เห็นบ่นะฮะเออ ผัวเดียวเมียเดียวได้
เออ
ชุกข่อยกับผัวเดียวเมียเดียวทีมช่องดองพยังเอามาจับใส่กันอยู่
ตามก็จะ
อาเราเป็นคนเอาใส่ถุง
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ป้อนไข่เฮียบหอยแล้วเด้อ พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเทือนมาทีเฮียบหอยเนาะ ก็มาแล้วกับน้องอ่อนเนาะ ค่าดอกนะพี่น้องสิบห้าล้านเนาะ แล้วก็งวดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะกับประมาณนี้แหละ งานแต่งแบบเรียบง่ายนะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดเนี่ยเนาะ สถานการณ์โควิดก็จะเป็นไงบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยสักวันจะเอากับเฮ็ดหน่อยเด้อ <laughs> ไปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดี